สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Kampoo Channel นะคะ วันนี้เนี่ยก้ามปูกลับมาแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก้ามปูก็จะมาสอนทำสไลม์สูตรครีมโยเกิร์ตนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมแนะนำอุปกรณ์เลยละกันนะคะ เหมือนเดิม โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำน้ำยาทำสไลม์กันก่อนนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นกลีเซอรีนบอแรกซ์เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ของคนอื่นจะใช้ตาอะไรไม่รู้นะ แต่ก้ามปูใช้อ่าเนี่ย อะไรไม่รู้แหละนะ อะไรอันไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากที่เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำเยอะไปไหม ไม่รู้อะ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็อยากให้สไลม์ของเราเนี่ยออกมาเข้มข้นนะ ใส่กลีเซอรีนลงไปเลย โอเค ใส่ไปเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำลงไปในขวดกลีเซอรีนนิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปใส่แป๊บนึงเนาะ ค่ะ โดยที่ว่าก้ามปูเนี่ยนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทำการเขย่านิดเดียวนะ เขาก็จะเข้ากันแล้วนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เข้มข้นเหมือนกัน เหมือนกลีเซอรีนบอแรกซ์ทั่วๆไปนะ อาจจะมีความเข้มข้นมากกว่าด้วยนะ ค่ะ เมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ในนี้ก็คือจะไม่มีน้ำยาแล้วใช่ไหม ก็ต้องไม่มีอยู่แล้วแหละเนาะ แล้วเราก็จะทำการคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะปิดฝาแล้วก็เขย่าก็ได้นะ เดี๋ยวมาค่ะ ตอน เอ่อ เดี๋ยวทำให้น้ำยามันเข้ากันเนี่ย เดี๋ยวเราข้ามไปตรงการผสมสไลม์ต่างๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ วันนี้ขอใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะ ค่ะ ที่วันนี้ใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ย มันจะออกเหนียวหนืด <laughs> นะ หนืดหนืดเหนียวเหนียวหน่อยนะ โอเค แล้วเราก็จะใส่ลงไปค่ะ เห็นหน้าเราด้วย โอเค ใส่ลงไป กะกะเอาตามที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เป็นปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณสองต่อสี่ก็ได้นะ เราก็ทำการคนเลยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยตัวที่ แอบเซอร์ไพรส์เอาไว้นะคะ ก็คือตัว บี ไน นั่นเองนะคะ จะเป็นสูตรโยเกิร์ต คือชื่อของเราในวันนี้คือครีมโยเกิร์ตนะ เราก็เลยใช้อันนี้ ถามว่าถ้าไม่มีได้ไหม ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเนื้ออาจจะไม่เป็นแบบนี้โดยเป๊ะๆอ่ะเนาะ ไม่เป็นไรเหมือนกัน ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็น บี ไน ลงไปเลย ใส่ลงไปเป็น สี่ หนึ่งต่อสี่อ่ะเนาะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ทำการคนให้เข้ากัน จะได้ จะได้กลิ่นแบบ หอมมาก แล้วก็สีมันนะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อมัน คือเหมือนจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยนะ บีไนท์เหนียวมากอะ จับตัวกันเป็นก้อนได้เลยไหมเนี่ย เหนียวมากจริงๆ บีไนท์ก็เคยใช้ ก็เคยลองจะใช้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่เคยลอง บีไนท์จริงๆนะ แต่ บีไนท์อะเหนียวสุดๆ เราก็ตามด้วยแชมพูลงไปนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเหนียวหน้าดู เป็นสีชมพูเนาะ ค่ะ ก็คนนะคะ ยิ่งเหนียวเข้าไปใหญ่เลย เหนียวอะ ยังไม่ทันใส่น้ำยาเลย โอเคค่ะ เราก็จะใช้สีอะคริลิกนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ทำการคนเหมือนเดิมเลย คือตอนนี้เหนียวแล้วอะ เอือก เหนียว คือถ้ารู้ว่ามันเหนียวขนาดนี้จะไม่ใส่เยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าน้ำ เอ่อ ตัวยาสระผมที่เคยใช้มาเนี่ย มันจะไม่เหนียวขนาดนี้นะ แต่คือบีไนท์เหนียวมากจริงๆนะ วันนี้ออกครีมครีมหน่อยก็จะใส่สีเหลืองไปนิดนึง คงไม่นิดแล้วมั้งนะ ก็ลองคนๆไปดูก่อนเนาะ คือวันนี้อาจจะไม่มีการเร่งความเร็วอะไรมาก เพราะว่า มันคือแป๊บเดียวมันก็เข้ากันได้แล้วอะนะ ค่ะ ตอนนี้มันจะเหนียวมากๆ เหนียวประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะออกครีมนะคะ สีครีมครีม แบบนี้ค่ะ ก็ขอใส่สีอะคริลิกเพิ่มไปหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเหลืองไปหน่อย ค่ะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้นะคะ ครีมมันก็ได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาใส่น้ำยากันนะ สักนิดๆก่อนเพราะว่ามันเหนียวมาก ยิ่งเหนียวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเท่านั้นนะ คือในกรณีที่เราใส่พวกแชมพูอะไรอย่างงี้เท่านั้นนะ โอเค ก็ลองคนๆไปนะ เดี๋ยวจนกว่ามันจะเป็นน่ะ เดี๋ยวก้ามปูจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ เร่งความเร็วเอาละกัน ตอนนี้นะคะ เนื้อมันก็ได้แล้วนะคะ มันจะนุ่มๆ ฟูๆ หนึบๆ เดี๋ยวเหนียวๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูกันก่อนไหม โอเค ก็จะมาจิ้มกัน ด้วยความที่มันฟูก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แป๊บหนึ่งมันยังติดมืออยู่ ฟูอ่ะ จะมาแผ่บางให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ยืดมากอย่างที่บอกแต่ตอนแรกนะคะ เนื้อมันจะเนียนอะนะ เนียนเหมือนกับที่บอกอะนะ คืออันเนี้ย เนื้อเนียนเหมือนที่มันบอกไว้นะคะว่า ผิวเนียนนุ่มนะคะ ผิวสลามค่ะ มันเกี่ยวไหม ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่บางทีถ้ายืดไปอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะมีขาดบ้างอะไรบ้างนะคะ จะมาลองแผ่บางกันเลยนะคะ ก็ทำจากกาวลาเท็กซ์นะคะ โคตรฟู ค่ะ อันนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าครีมครีมโยเกิร์ต ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้มั้ง ค่ะ ในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นขาวกว่าตัวจริงแต่ว่าอันจริงแล้วมันก็คือครีมครีมอะนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมลองไปทำดูนะ